เช่นเดียวกันค่ะคุณนิพนธ์แล้วแต่คุณนิพนธ์เลยว่า5นาทีคุณนิพนธ์จะตอบคำถามเดียวรวดเดียวเลยหรือว่าต้องการให้จอมขวัญเพิ่มคำถามให้นะคะเอาต่อจากเมื่อสักครู่นี้ รอบนี้ประชาธิปัตย์จะทำให้ได้รอบนี้นับตอนไหนคะ
รอบนี้ก็คือเราต้องยอมรับนะครับว่า เอาเป็นว่ารอบที่เราได้ลงมือทำอยู่ในขณะนี้ครับเอาเป็นว่ารอบที่ประชาธิปัตย์เปลี่ยนผู้บริหารใหม่เอาเริ่มนี้ก็ได้เอานะครับเพราะว่าเราถือว่าให้พูดอยู่ในบนพื้นฐานของความเป็นจริงมากที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณนิพนธ์รอบนี้ถ้านับปัจจุบันคำถามคือรอบนี้หมดเดือนไหนคะ
รอบนี้ผมก็คิดว่าผมไม่รู้จะตอบคุณจอมขวัญอย่างไรแต่ว่ารอบนี้ก็คือว่าเอาเป็นว่าผู้บริหารพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมันมีรอบหนึ่ง4
ค่ะ
ปี เอาเป็นว่าเราบอกว่าในเมื่อฉันทามติของคนในพรรคเนี่ยมอบบอกว่าให้คุณจุรินทร์เป็นหัวหน้าพรรคเอาเราพูดมากไม่ได้ต้องพูดกันทีละ4
ค่ะ ค่ะ
ปีเพราะว่าฉันทามติของพรรคเนี่ยเขาให้เลือกกันทีละ4
ค่ะ
ปีเป็นหัวหน้าพรรค
ถ้าสมมติเราพูดถึงในแง่ของการทำงานในฐานะคนที่ร่วมรัฐบาลนะคะคุณนิพนธ์รอบนี้ที่ประชาธิปัตย์จะทำนโยบายเนี่ยรอบนี้ จบเดือนไหนคะ เนี่ยเห็นไหมคุณ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
ถ้าคุณนิพนธ์ตอบ5นาทีจอมขวัญไม่ถามเยอะอย่างนี้นะ
เอาอย่างนี้ครับเอาอย่างนี้เอาว่า ถ้าพูดถึงโดยหลักเนี่ยมันก็ไม่มีใครเกินปีมีนา66 เพราะนั่นคืออายุสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยไม่เกินมีนา66 แต่ว่าถ้าถามว่าในฐานะเป็นรัฐบาลโดยธรรมชาติของคนเป็นรัฐบาลเนี่ยพยายามตอบว่าตัวเองอยู่ให้นานที่สุดนะไอ้นี่ผมมีมาหลายรัฐบาลแล้ว
ค่ะ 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 อ่า
สมัยรัฐบาลท่านชวนคุณจอมขวัญคงจำได้เสียงปริ่มน้ำมากเกินไป7 เสียงอ่ะ
อ่า
ท่านชวนยังพาไปถึงครบวาระก่อนครบวาระไม่กี่วันท่านยุบสภาเพราะฉะนั้นคนที่โดยธรรมชาติของการเมืองเนี่ยก็พยายามอยู่ให้นานที่สุดแต่ว่า
อ่า อ่า
ความต้องการความอยากจะเป็นกับความเป็นจริงบางทีมันไม่เหมือนกันนะครับ
เรียนถามแบบนี้นะคะว่าสิ่งที่คุณนิพนธ์พูดเมื่อสักครู่นี้แน่นอนคนที่อยู่ในการเมืองมานานนะคะทำงาน เมื่อไปอยู่ในฝ่ายบริหารเนี่ยจะเห็นภาพแล้วว่าอะไรได้ไม่ได้เมื่อสักครู่นี้ที่คุณนิพนธ์บอกเรียนถามหน่อยว่าณตอนนี้ซึ่งรอบการร่วมรัฐบาลมันยังไม่จบ ที่มันยังไม่ได้อย่างที่คุณนิพนธ์พูดเมื่อสักครู่นี้ว่ามันจะเริ่ม65นะคะมันติดอะไรคะ
บางทีเอาอย่างนี้ บางทีเอาเช่นผมพูดตรงๆว่าเช่นนโยบาย
ค่ะ
ตอนที่ไปเจรจากันก็ร่วมรัฐบาลผมเนี่ยเป็นคนไปเจรจากับเลขา แล้วบอกว่าถ้าจะร่วมรัฐบาลอย่างน้อยนโยบายประกันรายได้เนี่ยต้องยอมรับเป็นนโยบายรัฐบาล
ค่ะ
ก็เอานโยบายเจรจาเอานโยบายประกันรายได้สินค้าเกษตรอย่างน้อย5ตัว
ค่ะ
นะครับอย่างน้อย5ตัวปัจจุบันนี้ก็ได้คือได้ยางพารา
อ่า
ได้ข้าวได้ปาล์มได้ข้าวโพดได้มันสำปะหลังก็อย่างน้อยรัฐบาลต้องรับไป5ตัวนี้แล้วก็ต้องยอมรับว่าพอ5ตัวนี้เนี่ยใช้งบประมาณปีนี้ย่างเข้าปีที่3เนี่ยใช้ไป500,000 กว่าล้านนะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้น 500,000 กว่าล้านถามว่าเยอะไหมเยอะนะคุณจอมขวัญเวลาเอาเรื่องนี้เข้าครม.ทุกทีนี่ มันก็ต้องไปดูกันว่าในกระเป๋ามีเงินเท่าไหร่แต่ว่าเฉพาะนโยบายข้าวปีนี้ครับถ้าทั้งระบบเนี่ย
ค่ะ
ประกันรายได้ข้าวใช้เงินเท่าไหร่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอาตัวเลขมาดูต้องใช้ 180,000 ล้าน
อ่า
เพราะฉะนั้นเฉพาะข้าวอย่างเดียวแสนกว่าล้านยังไม่รวมยางยังไม่รวมมันสำปะหลังไม่รวมปาล์มแต่ว่าโชคดีปีนี้ปาล์มราคาดีมากตอนนี้9 บาทกว่ามันสำปะหลังก็ดีมากประกันไว้ประกันรายได้ไว้2.50 บาท ปรากฏว่าขณะนี้2.60 บาท 2.70 บาทข้าวโพดประกันราคาไว้รายได้ไว้ประกันรายได้นะครับไม่ใช่ราคา8.50 บาทปีนี้10 บาทเพราะฉะนั้น
อืมอืม
เลยซอฟกลุ่มนี้ไปมันเหลือข้าวกับยางพาราที่เรียกว่าเป็นยางแผ่นเท่านั้นนะครับที่ว่าเหนื่อยหน่อยแต่ว่าน้ำยางหรือยางก้อนถ้วยเนี่ยยางก้อนถ้วยดีกว่าราคาประกันเยอะภาคอีสานเราภาคเหนือเนี่ยเราไม่ผลิตยางน้ำยางเราผลิตยางก้อนถ้วยเดิมเนี่ยกิโลกรัมหนึ่งก็ประมาณ11
อืม
บาท10 บาท12 บาท ปัจจุบันนี้ยางก้อนถ้วยเราประกันรายได้ไว้23 บาทแต่ขายจริงคือ24-25 บาทเกินราคาประกัน
ที่คุณนิพนธ์พูดมาทั้งหมดเนี่ยคือที่ฉันถามไปในอนาคตนะคะคือประชาธิปัตย์เนี่ยไม่ว่าจะร่วมรัฐบาลกับพรรคไหนซึ่งมีเสียงข้างมากก็แล้วแต่เนี่ยคือจองกระทรวงแบบ แน่นอนไว้เลยใช่ไหมคะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยจะเห็นได้ประชาธิปัตย์เนี่ยเราจองกระทรวงที่เกี่ยวกับคนมาเยอะนะ
อ่า
เราอยู่กระทรวงสาธารณสุขหมอชวนก็เคยเป็นนะครูชวนก็เคยเป็นนะ
อ่า
ศึกษาสาธารณสุขเนี่ยประชาธิปัตย์ดูแลมายาวนานมากเรื่องเรียนฟรีประชาธิปัตย์ทำเรื่องดูแลอสมเรื่องอะไรนี่ประชาธิปัตย์ทำทั้งนั้นแหละครับเนี่ยแต่ว่ามาต่อยอดกันแต่ว่าวันนี้คิดว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องกลับมาทบทวนก็คือเรื่องปากท้องชาวบ้าน
อ่า อ่า
เรื่องปากท้องนี่จะเป็นเรื่องใหญ่ของประชาชนเราจะแก้ปัญหาคนในชุมชนเมืองได้อย่างไรเราจะแก้ปัญหาเกษตรกรได้อย่างไรนี่คือคำตอบที่นี่คือคำถามที่ต้องมีคำตอบสำคัญที่สุดในวันนี้บ้านเรา
ค่ะ ประมาณสัก20 วินาทีไม่เกินเนี่ยนะคะคือเอาเข้าจริงๆเรารู้สึกว่าตอนนี้ปัญหาที่มันไม่สามารถทำให้ประชาธิปัตย์ทำได้อย่างที่อยากจะทำเนี่ยมันมาจากอย่างอื่นพรรคอื่นคนอื่นบ้างไหมคะ
อาจจะมองปัญหาไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น จำเป็นที่จะต้องทำความเข้าใจสร้างความเข้าใจช้าหน่อยแต่ว่าได้ทำก็ดีกว่าไม่ได้ทำเลย นะครับ
คุณนิพนธ์หมดเวลาค่ะ
ครับ
เหลืออีกเป็นกระตากรอนิดนะคะขอบพระคุณคุณนิพนธ์ค่ะ
ค่ะขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เชิญค่ะ